สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้านะคะในลุคพรมแดงของชมพู่นะคะวันสุดท้ายเนาะที่ชุดสีดำๆปากแดงๆใช้เครื่องสำอางที่เป็นเครื่องสำอางราคาย่อมเยานะคะคิดว่าน่าจะพอหาซื้อได้กันแน่ๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้วาแต่งหน้ายังไงแล้วก็ใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะเริ่มกันเลยนะคะก็เริ่มกันที่ผิวนะคะวันนี้ก็จะใช้รองพื้นอันนี้นะคะของ L'Oreal นะคะมีหาซื้อได้ตามวัตสันนะคะตัวนี้เนาะก็จะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ ที่ใช้กับรองพื้นตัวนี้ก็คือเป็นแล้วแต่นะว่า ชอบแบบไหนยังไงนะคะส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่มีพวก ฝ้ากระจุดด่างดำนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะรองพื้นบางๆไม่ต้องเยอะนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บรายละเอียดตรงด้วยแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ารองพื้นเยอะมันก็จะแบบ เยิ้มหน้าหนักหนาอะไรประมาณนี้เนาะ รองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาก็มากันที่แป้งนะคะวันนี้เลือกใช้เป็นแป้งเจ้านางนะคะตัวนี้นะก็ตัวนี้ที่วานเลือกมาใช้เป็นเบอร์2นะคะ นี่นะแป้งตัวนี้คือราคา300 บาทนะช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็เนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะคะแล้วก็ใช้แบบว่าทาเข้าไปแล้วอะมีความรู้สึกตอนทาแรกๆก็รู้สึกว่าเนียนดีแต่พอแบบทาเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเหมือนแบบมีน้ำมันหน้ามาผสมหรือว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะแป้งมันเซ็ตตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหน้ามันจะแบบผ่องเด้งขึ้นมาเลยนะคะคือทาแล้วรู้สึกเลยว่าแบบ หน้าเนียนแล้วก็ผ่องเด้งมากๆนะคะในราคาแค่นี้ถือว่าเป็นแป้งที่เก๋ไก่ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะก็ลงด้วยพับที่มากับเขาเลยอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการกดย้ำๆให้ แป้งติดกับหน้านะแล้วก็ถ้าเอาพับไปแบบจุ่มน้ำนะคะก็ยังสามารถใช้แบบเปียกๆได้ด้วยนะคะสำหรับแป้งตัวนี้นะมันก็จะยิ่งทำให้มัน เขาเรียกอะไรอะเนียนไปกับผิวมากยิ่งขึ้นด้วยน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ เนียนมากนะ ใช้แป้งตัวนี้แล้วก็จะมีคนทักว่าเอ้ย ใช้แป้งอะไรทำไมหน้าเนียนจัง ก็ แป้งเจ้านางเป็นไง ตอนนี้จะยังดูเป็นแป้งๆนิดหนึ่งยังไม่ได้แบบเข้าผิวอะไรอย่างนี้นะคะพอแบบมีน้ำมันผสมออกมาแล้วอะมันจะเด้งมากเลยอะใช้ลองใช้ทั้งวันแล้วนะก็พอถึงช่วงบ่ายๆหน้าพอเงาขึ้นนิดนึงนะผิวจะดูสวยมาก นี่นะคะเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะต่อมาก็เขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้ววันนี้เลือกใช้เป็นคิ้วของร้านไดโซ60 บาท หน้าตาแบบนี้สีน้ำตาลอ่อนหน่อยนะคะมันเขียนง่ายราคาถูก คิ้วว่ามีโครงอยู่บ้างแล้วนะคะ ก็ วาดตามโครงไปเลย ง่ายมาก คือจริงๆอะชมพู่เขาจะมีทรงคิ้วของเขาเนาะ แต่ว่าวามีทรงคิ้วของวาไง มันเป็นคิ้วแบบ3มิติไง มันก็เลย อาจจะไม่ได้เหมือนนะสำหรับคิ้ว แต่ว่าก็ พยายามเขียนให้หนานิดนึง เพราะว่าลุคเขาจะดูหนาๆเนาะ แต่นี่หนาไปหรือเปล่า <laughs> นี่มัน ไม่หนาไม่เท่ากันนะ ก็เขี่ยไปยังมันจะเท่ากันนะคะ แล้วก็ข้างหลังมันจะมีแปรงใช่ไหมก็เอาแปรง ปัดทรง หัวคิ้วเขาจะชอบยุ่งๆหน่อยอารยา ก็ปัด เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้มาสคาร่านะคะ ตัวนี้ปัดคิ้วนะคะ ให้มันดูเข้มๆฟูๆเหมือนของชมพู่เขานะคะ ตรงนี้มันก็ น่าจะ ช่วยได้นิดนึงนะ คือปัดประมาณว่าหัวคิ้วเนี่ยต้องตั้งๆนิดนึงนะ สไตล์เขานะคะ นี่ ให้ดูคิ้วเข้มหนา ดกดำ แบบไม่คำนึงสีผมเลยเดียว ได้อยู่ได้อยู่ มาที่ตากันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตาที่แบบว่า ดูรูป reference ก่อน ตาเขาก็ดูไม่มีอะไรมากนะ ก็ดูแบบ เน้นอายไลเนอร์และขนตาฟู วันนี้ก็เลยจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น All About Nudes อันนี้หรือเปล่า All About Nudes นะคะ อายแชโดว์ของ Essence นะคะ ก็เป็นสี น้ำตาลทั่วๆไปนะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่สีอ่อนๆนะคะ อะไรก็ได้สักสีหนึ่ง อ่อนไปหรือเปล่า เดี๋ยว เอาสีนี้แล้วกัน จะเลือกเป็นโทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ มีคัดเบ้าสีน้ำตาลเข้มเบาๆเนาะ คือไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะเหมือนกับเน้น liner ถ้า liner ชมพู่หนาขนาดนี้ว่าเขาต้องกรีดหนาหนาหนักมากเลย ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเน้นตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เลือกใช้อายแชโดว์ที่ท่านมีอยู่นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาล อะไรอย่างเงี้ย ตามสะดวก นี่ก็เอาสีเข้มๆทา หางตาเข้าไป ทาแบบชิดขอบตาแล้วก็ขัดเบ้านะ แล้วก็ขัดเบ้าอย่างนี้ นะ แล้วก็ไล่ขึ้นเรื่อยๆนะ เอาเท่าที่พอใจนะ เพราะว่ายังไงก็เดี๋ยว อายไลเนอร์ก็น่าจะทับ อยู่แล้ว ให้มันเป็นเบ้าโครง ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเอาสีขาวๆเคลียร์ๆทา ตรงเปลือกตามันจะได้มีการกระพริบตา แล้วก็จะดูสวยนะ ใช้แป้งเปล่าหรือว่าใช้แป้งก็ได้นะคะ เผื่อมีอะไรหล่น ก็โอเค อายไลเนอร์นะคะ วันนี้หยิบมีมาใช้นะคะ เป็นหัวเมจิก ราคาย่อมเยา มีขายตาม drugstore ก็ จัดเต็มเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เน้น liner อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือกรีด liner ให้มันเป็นทำให้ตาดูยาวขึ้นก็คือเฉียงไปข้างหลัง กรีดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ตาดูยาวๆขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ว่าจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วตัวเดิมนะ มาเพิ่มมิติให้ข้างล่างนิดนึง เพราะว่าดูแล้วมันจะเขาไม่ค่อยได้ทาอะไรเยอะนะคะ แล้วเราก็จะประหยัดงบด้วย เราก็จะใช้เป็น ดินสอเขียนคิ้วนี่แหละ เพิ่มเอานะคะ จริงๆหรือว่าหาเป็น อายไลเนอร์สีน้ำตาลก็ได้นะคะ เอามา ทาตรงช่วงหางตาตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะ ก็ปัดมาสคาร่า หรือไม่ปัดก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อความเป๊ะเนี่ย ควรจะปัดมาสคาร่าก่อน แล้วค่อยติดขนตาปลอมนะคะ ก็ดัดนิดหน่อย ใช้มาสคาร่าตัวที่ปัดคิ้วเมื่อกี้นะคะ ของ Maybelline ปัด ขนตาเข้าไป ขนตาล่างเนี่ย ของชมพู่เขาจะฟูมากๆนะคะ ใครที่ไม่มีขนตาล่างก็ อาจจะต้องใช้เป็น ขนตาปลอมช่วยนะคะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ <laughs> ใต้ตาตรงนี้นี่คือปัด ยากนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยมาปัดต่อ เอาให้มันเป็นแบบพอมองเห็น เดี๋ยวเราติดขนตาปลอมก่อนนะคะ ขนตาฟูมาก นี่นะคะ นะติดขนตาเข้าไปนี่คือมีความสะพรึงทันที ทีนี้ขนตาล่างก็สั้นจุดหลุดเกิน เดี๋ยวปัดขนตาล่างนะคะ ให้มันรับกับขนตาบนนิดหนึ่ง ต่อมานะคะก็จะปัดแก้มนะคะด้วยบลัชจาก Catrice นะคะ ตัวนี้ก็ ซื้อมาตอนมันลดราคา100เดียว คือลุคนี้ชมพู่นะคะ ก็ไม่ค่อยปัดแก้มอะไรมากมาย เราก็จะ ไม่ปัดมากมายเหมือนกัน เบาๆ จริงๆแล้วเขาจะมีเป็น shading นะคะ ตรงนี้ นะ แต่ว่าไม่หา shading ที่ราคาถูกไม่ได้อะ ก็ อาจจะไม่เฉดสำหรับวาเองนะ แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยวาแนะนำว่าให้มีการ shading นิดนึง มันจะไอ้นี่หน่อยนะคะ เพราะว่าคนอย่างวาเนี่ยวาเห็นไหมว่าวาจะมีกระดูกตรงนี้นะคะ คือพอไม่เฉดมันก็ดูเหมือนเฉดเบาๆอยู่แล้วอะเพราะเป็นคนหน้าเหลี่ยมมีกระดูกนิดหน่อยนะคะ ก็ยังพอได้ แต่สำหรับคนที่อยากได้ลุคที่แบบดูโฉบเฉี่ยว elegant แนะนำให้มีการเฉดตรงนี้นะคะ เบาๆนะคะ ไม่บอกแล้วกันว่ายี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นสีเข้มนิดนึงนะคะ มาตบตรงนี้เห็นไหมให้มันดูแบบ นะ มันขึ้นอยู่กับรูปหน้าด้วยนะคะ แต่ว่าขอให้มีหน่อยตรงนี้หน่อยนึง สีอะไรก็ได้แป้งเข้มกว่าผิวก็ได้นะคะ แป้งที่ซื้อมาแล้วแบบโหยดำไปอะไรเงี้ย ก็เอามาใช้ ตรงนี้ได้นะคะ นี่นะ ก็ถ้ารู้สึกว่ามันเข้มไปก็ใช้แป้ง ตัวเดิมของเรา ปัดเพิ่มไปได้นะคะ ไม่มีอะไรถูกผิดสำหรับ การแต่งหน้า นี่นะคะเป็นไฮไลท์นะคะ ตัวนี้จาก Cathy Doll นะคะ ถูกมาก100 กว่าบาท มีความวิ้งวาวขนาดนี้นิดนึงนะคะ แบบว่าแตะช่วงประมาณโหนกแก้มนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบเล่นแสง รู้สึกว่านางก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าแบรนด์แพงๆทั่วไปเหมือนกัน ก็พอได้อยู่นะคะ งาน เปิดไฟให้หน้าต้องมานะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เขาไม่ค่อยอะไรแก้มมาก มาดูที่ปากดีกว่า ปากเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ไฮไลท์ก็คือใช้ของเขาใช้เป็น L'Oreal นะ ไม่มี <laughs> ไม่มีเราก็เลยหยิบเป็นตัวนี้มานะคะ เป็น Wet n Wild ค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ ชื่อสีว่า E978 นะ ก็เขาจะให้ใช้เป็นสีแดงอมชมพูนิดนึง เดี๋ยวว่าลองก่อนว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมนะคะ จากที่ลุคของเขานะ ก็ไม่ต่างกันมากหรอก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปากสีแดงนะคะ ในลุคนี้ก็ นะ เหมือนไหมอะอาจจะไม่อมชมพูเท่าต้นฉบับเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเท่าที่วาเห็นเนี่ยก็ ไม่ต่างกันมากนะ ก็โอเคอยู่ นะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไปทำผมแต่งตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคพรมแดงวันสุดท้ายของชมพู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเครื่องสำอางวันนี้ที่วาเลือกมาใช้เป็นเครื่องสำอางราคาไม่แพงนะคะ ก็ราคาไม่แรงมากสามารถหาซื้อตามมาแต่งแบบนี้กันได้นะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอจบ How to นี้เพียงเท่านี้นะคะ อยากให้วาแต่งเป็นใครอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ อะไรอะ ชุดเชิ้ตต้องมาด้วย